จริงหรือไม่ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน ผู้หญิงจะไม่ท้อง <laughs> หลายๆคู่มีความเชื่อแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหลายๆคนรู้ว่าช่วงที่ผู้หญิงท้องได้นั่นก็คือช่วงวันไข่ตก แต่ช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน ผู้หญิงจะไข่ไม่ตก ไม่มีไข่ตก เพราะฉะนั้นหลายๆคู่ก็เลยใช้วิธีการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีประจำเดือน หรือที่เรียกว่าการฝ่าไฟแดง เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ แต่จริงๆแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่มีประจำเดือนของผู้หญิง ก็ยังมีโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์ได้ โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่แน่ไม่นอน ประจำเดือนไม่สม่ำเสมอทุกเดือน เพราะหลังจากที่คุณมีกิจกรรมมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จเนี่ย คุณหลั่งอสุจิภายในช่องคลอดของผู้หญิง อสุจิที่เข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกเนี่ย มันจะยังไม่ได้ตายทันทีนะคะ แต่มันยังสามารถมีชีวิตว่ายอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงได้อีกประมาณ สามถึงห้า วันเลยทีเดียว ใครที่อสุจิแข็งแรงมากๆ โดยเฉลี่ยก็จะมีอายุได้ สาม วัน แต่มันก็จะมีอสุจิบางตัวที่แข็งแรงมากๆ สามารถมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกได้ถึง ห้า วัน มันก็แหวกว่ายอยู่ในนั้น และถ้าผู้หญิงนะคะ เกิดมีไข่ตกขึ้นในช่วงที่อสุจิมันยังว่ายอยู่ในนี้นะคะ คุณผู้หญิงคนนั้นก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ค่ะ โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงที่ประจำเดือนไม่แน่ไม่นอน มาไม่สม่ำเสมอ ไข่มันก็ตกไม่สม่ำเสมอค่ะ ไม่สามารถคาดคะเนวันไข่ตกได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีประจำเดือน ก็ยังมีโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์ได้ การมีเพศสัมพันธ์ช่วงมีประจำเดือน ไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ถูกต้องนะคะ โอกาสเสี่ยงสูง